เค วันนี้เราจะมาลองเล่น Skibidi กัน
อืม
โอเค เราเข้าเกมมาแล้ว
ค่ะ
ข้างในนี้มีอะไรบ้าง มีหัวคนอยู่ในชักโครก
<laughs> โอ้โหอะไรเนี่ย อ๋อนี่ไฟ
Nurse Skibi Police Skibi โคโม
เอ๊ะ
Skibi
เหมือนเป็นตัวละครให้
อ๋อคาโม
Risky
เลือกนะ
ลิ Skibi แล้วก็ The Boss เราจะต้องเอาชนะพวกคนในส้วมพวกนี้เหรอ
อืม
น่าจะใช่
แล้วเราจะต้อง fight ยังไงอะ
ไหนๆลองไฟสิกด
เอ่ม
ไหนลอง fight ก่อนสิ
E
fight Nurse ก่อนเลย
E
ไฟ โอ้เราต้องพยายามกดชักโครกให้เขาลงไป
อ๋อ
โอ
เออ้
<laughs>
เจ้าเนื้อลงชักโครกไปซะ
อ๋อนี่ก็คือต้องซ้อมไปเรื่อย
แล้วตรงไหนอะเรามีสกอร์ขึ้นมาเอา strength เรา
ไม่เราไม่มีสกอร์ขึ้นเราอาจจะต้องฝึก
20 งั้นเราลองฝึกแล้วฝึกยังไงได้บ้าง
ๆนี่อันนี้อะไรไข่
อันนี้คือต้องซื้อเหรอ
อ๋อต้องเอาวินมาแลก
เราต้องเอารางวัลมาซื้อ
เรามีวินแค่สาม
ซึ่งเรา ยังมีไม่พอ งั้นเราต้องไปรับซ้อมก่อน อันนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นกระสอบทรายใช่ไหม ให้ลองซ้อม
อืม
โอ
โอเค
้
ถ้าเราซ้อมเราก็จะได้ strength มากขึ้น ก็คือแข็งแรงขึ้น ถึง 100 แล้ว
ปุ๊ บ 103
ฮ่าฮ่าเจ้า Police Skibi
เอ่อ
อ้าว
หนึ่ง 1.1K
อ๋อ
Oh my god มา
เราลองดูก่อนแล้วกัน
อ่าลองดู
ลองดู เราจะลงส้วมแทนเหรอ Oh my
เอ
<laughs>
god อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องลงส้วมแทน
อ
กดไม่ลงเนี่ย
เรามี5 win แล้วเราไปซื้อของ รางวัลได้ ดูสิ
กด E
อี
มันจะมีอะไรออกมา
dog
อ๋อมีสัตว์เลี้ยง
แล้วสัตว์เลี้ยงมันมีประโยชน์อะไรอ่ะ
เอ่มไม่
<laughs> น่าจะไม่มีอะไร
มันช่วยอะไรได้บ้างมันแค่เดินตามมาเฉยๆโดยที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเงี้ยเหรอ
<laughs> น่าจะไม่ น่าจะไม่มีประโยชน์
ไอ้แกมันเป็นภาระหรือเป็นประโยชน์กันแน่ทำอะไรไม่ได้ งั้นเราก็คงจะต้องต่อยกระสอบทรายต่อไป เฮ้ลองต่อยกระสอบทราย Nurse สิ Oh you need more strength งั้นเราก็ต่อยได้แค่อันนี้
อ๋ อ
จนกว่าที่เราจะมี
ต้อง
strength ถึง300แล้วเราถึงจะเลื่อนอันดับไปต่อยอันถัดไปได้
ก็ต้องอัปเกรดไปเรื่อย
เดี๋ยวก็บวก 1.4 สตริงหมามันช่วยหรือเปล่า
โอ
ๆอ๋อ้
เพชรมันมีประโยชน์อย่างนี้นี่เองนึกว่าจะไม่มีประโยชน์ซะแล้วเมื่อกี้ police เขาเท่าไหร่นะ 1,000 ใช่ไหม
ใช่1,000
งั้นเราก็ต่อยให้จนถึง 1,100 แล้วก็ค่อยไปลองกด
อ๋อ
ชักโครก police Skibi กัน โอ้เรา 1,000 แล้วนี่
เออ
ไปสู้
ไป จัดการมันเลย
เอออ
ส่งตำรวจลงส้วมี
ลงซั่วไปซะเจ้าตำรวจ ว้า
ว้าว
อ้าว โหได้ห้าวิน เลย
That's five wins.
เย
ชนะทีได้ห้าวินเลย
้
อืม
ดูซิ
ไปเช็คก่อนสิ
25
25 โอเค
ไข่สีม่วง
งั้นเราไปเก็บวินให้ครบ 25 แล้วค่อยมาเปิดอันนี้กัน แก กดยากก็เหมือนกับอึเวลาที่เราท้องผูกนานๆ
เดี๋ยวและ
ไปเปิดไข่เพชรกันก่อน
ไข่ม่วงไข่เน่า
โอ้
What
เราได้ตัวแลด้วย
เหรอ
กระต่าย
มันเป็นกระต่ายอ้าวเดี๋ยวก่อนนะเรามีโกคูมาตั้งแต่เมื่อไหร่
คืออะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ย เรามีสามตัวนั่นเองเมื่อไหร่อ่ะ
อ๋อตอนที่เราเกมกิฟเมื่อกี้ไง
โอ้ กิฟ
โอ
อ๋อ
โบ
้
โบ โบคู
มันไม่ใช่โกคูแต่เป็นโบคูเห็นไหมว่ามันเป็นการเรียนลิขสิทธิ์อีกแล้วครับ
เรียกลิขสิทธิ์อีกแล้ว ซ้อมนุบ
มา เรามาต่อยเนิร์ด
นุบ
ก็บอกว่ามันคือเนิร์ดไม่ใช่ noob เราจะต้องบอกป้าป้าอีกกี่ครั้งว่ามันชื่อว่าเนิร์ดไม่ใช่ noob
เราน่าจะได้นะ
โอเค 7,500 แล้ว
เออ
จัดการมันเลย
มันชื่อคาโมสกิบิดี้
ใช่แล้วส้วมลายพราง
อืม
ส้วมทหาร
โอ้
ออกมาก็เป็นลายพราง
ลงไปซะ
ว้า
โอ้ยได้ห้า win เลยอ่ะ
กูดบายประยุทธ์
เซนเซอร์
อ่าลองหมุนสิ
Cat for free
ฟรี
ฟรี
ได้อะไร
เป็นเอก โอ
ปีก
Epic
้ epic
น่าจะดีกว่าหรือเปล่า
ไหนลองเปลี่ยนเลยเปลี่ยนมันก็ต้องดีอยู่แล้ว
Equip Base
โอ้เอเลี่ยนอ่ะ
เป็นเอเลี่ยน
ได้เอเลี่ยน
เรามีสัตว์เลี้ยงเป็นเอเลี่ยนแต่ในความจริงแล้วเราน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงของเอเลี่ยนมากกว่านะ
เออ
ไปต้องการ700
700แล้วไหนจะคุณลองกดนี่เดอะล็อกมะเนี่ย
เดี๋ยวหรอ
No อันนี้เราจะต้องโดนกดส้วมเองแน่ๆมาจะคิดแค่เอง
อันนี้มันเอามาจากใครก็ไม่รู้นะ
นั่นน่ะสิหน้ามันคุ้นๆอยู่นะ
เออ คน
ไอโชสโลเนส
เราลองจับเวลากันดูดีกว่าว่ากว่าจะต่อยกระสอบทรายอันนี้จนได้คัน strength ถึง 600,000 มันจะ ต้องใช้เวลานานแค่ไหน
Next World
อืม
โอเค พวกเราออกไปข้างนอกกันมาแล้วก็เปิด auto train ทิ้งเอาไว้ดีกว่าว่าตอนนี้ auto train ได้เท่าไหร่แล้ว
โอ้โห
โอ้โห 2 ล้าน
ตอน
ตอนนี้คิดว่าน่าจะพอสำหรับไป next world แล้วนะแต่ว่าเราต้องไป auto fight ก่อนใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเราจะต้องมี win เท่าไหร่นะถึงจะไป next world ได้
15,000
โอเคทีนี้ก็แบบ
โทไฟกับเดอะล็อก
The Boss
The Box
โอ้
ยักษ์คิ้วแบบนี้เดอะล็อกแน่นอน
auto fight สิทำไมเราจะต้องสู้เองด้วย
มันง่ายแล้วใช่ไหม
เจอมันเอเลี่ยน
อีกรอบเดียว
อ้าว
เย้15,000แล้ว
15,000
เราก็ไป next world กันเลย
บายบายเดอะล็อก
เอาล่ะตอนนี้เรามีค่าพลังถึง2 ล้านแล้ว
อืม
ฮ่าฮ่าเราไปลองดูที่โลกใหม่กันเลยดีกว่า
ว่าใครจะแข็งแกร่งกว่าเดอะล็อกได้อีก
ไปกันเลย
ไป
เย้ไหนลองดูสิ
ลองสีม่วง
ไปดู Skibidi อันแรกเป็นอะไร
วีเชฟ
Skibidi Chef
9 ล้าน
9 ล้าน
Oh my god
2 ล้านกระจอกไปเลยอ่ะ โอ้โห
Skibidi Pirate
16 ล้าน
โอ้
66.5 ล้าน
16 ล้านอันนี้อะไร
Magician Skibidi
610 ล้าน
610 ล้าน
สปายอะไรเนี่ย
Spy Skibidi 6,000 ล้าน
โอ้โหตาย
ป๊อปสกิบี้80
80 ล้านใครจะเล่นโอ้
ใครมันจะมาสู้อะไรพวกนี้
ไม่ 80,000 ละ
แล้วเรามีอยู่แค่ 2 ล้าน
โอ้โห
เราคิดว่าเราก็เยอะแล้วนะ
เออคิดว่า2 ล้านนี่เยอะมากเลยนะ
เราต้องเล่นกี่ปีถึงจะ จัดการกับป๊อปสกีบี้ได้
80 ปี
80 ปี
แล้วมันยังมี Next World อีกไหมเนี่ยโอ้โหมี Next World อีกนะ
ในกล้วยมันจะเท่าไหร่ โอเค
โอ้โห
Question mark question mark question mark
20 ล้านวินว่าไปแล้ว
โอ้เยอะขนาดนี้ใครจะเล่น เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเห็นเล่นก็คอมเมนต์บอกไว้ละกันอาจจะพยายามมาเล่นให้นะแต่ใครจะต้องใช้เวลาแค่ไหนถึงจะทำคลิปใหม่ได้อะโอเค
เออ โอเคสำหรับวันนี้
บาย